มาต่อค่ะ อันนี้เรื่อง เรื่องลี้ลับ เบ้ย ฟังหูไว้หูนะคะ บ่ให้เชื่อเบิดซุอย่าง อันนี้ข้อยเอาประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับข้อย แล้วตอนจบน่ะ หมู่เจ้าสิรู้เองว่าเป็นหยังข้อยจั่งเว้าให้ฟัง อืม หลังจากคืนแรกผ่านไปแม่นบ่พี่น้อง คืนที่สอง หน้าบ้านน่ะ หน้าบ้านแม่นบ่ ปิดประตูรั้วแล้ว พอปิดประตูรั้ว รั้วหน้าบ้านแล้วแล้ว เราย่างเข้าไปน่ะมันสิมีบันไดขึ้นสามขั้น แล้วก็สิมีหม้องนั่งเล่นแม่นบ่ แต่ว่าหม้องนั่งเล่นเพิ่นปลูก ปลูกต้นกล้วย มันเป็นกล้วยป่า มันก็ต้นสูง มื้อแรกข้อยย่างกลับมาแต่บ้าน มาแต่เฮ็ดงานน่ะ เลิกงานสามทุ่ม พี่น้องเลิกงานสามทุ่มย่างไปฮอดขึ้นไปบันไดสามบันไดน่ะ ต้นกล้วยเนี่ยลมพัด ลมนี่คือพัด ข้อยว่าเอ้า กูคือร้อนแท้วะ เหลียวไปทางใดก็บ่มีลม เหลียวไปบ้านข้างข้างกูก็บ่เห็นลม ต้นไม้อยู่พู้นอื่นก็บ่มีลม มีต้นกล้วยต้นเนี้ยพัดอยู่จั่งซี้ แล้วพัดแรงพร้อมเดะพี่น้องคือจั่งพัดพัดพัดใบกล้วยน่ะ ง่ากล้วยแล้ว โอเค ข้อยก็แบบบ่ได้สนใจอิหยังเดะ ข้อยก็ ข้อยสิเป็นคนแบบต๊องต๊องแหน่ว่าซั่นเถาะ ข้อยสิมักเว้าผู้เดียว ข้อยก็ไปจับใบกล้วยข้อยว่า กลับบ้านแล้วนะ มาถึงบ้านแล้วนะ ข้อยสิว่าจั่งซี้ บ่ได้คิดอิหยัง คือเว้าไปจั่งซี้เดะ บ่ได้คิดอิหยัง บัดนี้เข้าไปในบ้าน ไปนั่งกินข้าวพี่น้อง หม้องนองนั่งห้องนั่งเล่นน่ะ ตอนนั้นข้อยก็บ่ได้มีโทรทัศน์ ทีวีไม่มีนะคะ นั่งพื้น ไม่ได้ซื้อโซฟาไม่อะไรเลย มีพื้นอย่างเดียวก็กินคนเดียวอยู่คนเดียวเนาะ บัดนี้ได้ยินเสียงในครัว คือจั่งคนเฮ็ดอิหยังหล่น คือจั่งตะหลิวหล่นตกพื้นนี่ ปลิ้ง ปิ๊งลิง ตก ตะหลิวตกพื้น เอาง่ายง่าย เอา ลองเอาตะหลิวให้มันหล่นมือเจ้าใส่พื้นกระเบื้องเบิ่งมันสิเป็นเสียงจั่งใด ข้อยเลย อุ้ย ลมพัดเหรอวะ ย่างไปเบิ่งหน้าห้องน้ำมันก็สิเป็นห้องครัวแม่นบ่คะ หน้าห้องน้ำมันสิเป็นห้องครัว ข้อยก็บ่ได้มีอิหยังเฮ็ดให้มันตก ก็บ่มีอิหยังอยู่พื้น แล้วข้อยก็บ่ได้ซื้อของ เพราะว่าหนึ่งเลยข้อยบ่มีเงิน ข้อยบ่มีเงินข้อยบ่ได้ซื้อหม้อซื้ออิหยังเดะพี่น้อง บ่มี มันมีแต่กระทะไฟฟ้า แต่กระทะไฟฟ้าเสียบปลั๊กแล้วเราเฮ็ดหยังกินในกระทะไฟฟ้านั่นแหม อันนั้นก็อยู่กับข้อยอยู่หน้าบ้านเพราะว่าข้อยกำลังทอดไข่กินข้าวข้อยนั่งกินข้าวข้อยทอดแล้วไข่แล้วข้อยนั่งกินข้าวกับตะหลิวอันหนึ่งก็มีจานสองใบแค่นั้นพี่น้องแล้วก็มีหม้อหุงข้าวน้อยน้อยข้อยอยู่จั่งซั้นข้อยบ่มีเงินว่าซั่นเถาะความจนมันลำบากเด้อ ทีนี้บ่ได้คิดอิหยังเดะมื้อที่สองเนี่ยมื้อที่สามอันได้ยินแล้วแม่นบ่คะยามกลางคืนนอนอย่าฟ้าวเด้อบ่ทันได้อ่ามื้อกลางคืนนอนบางอย่างตั้งตั้งเวลาเฮ็ดแนวกินไว้มันเลยดังยามกลางคืนนอนได้ยินอีกพี่น้องได้ยินได้ยินเสียงคนย่างอีกแล้วก็ฝันฝันเห็นเด็กน้อยฝันเห็นเด็กน้อยเล่นกันหยอกกันอยู่อยู่หน้าห้องนอนข้อยแล่นไปแล่นมาอันนี้ฝันเดะนี่ตื่นขึ้นมาก็แต่งตัวเฮ็ดอิหยังไปทำงานก็ย่างออกไปหน้าบ้านข้อยก็สิเป็นแบบบ้าบ้าบอบอแหน่ก็ไปจับกกกล้วยจับใบกล้วยมาเล่นมันก็สิมาปกตามันมาคือเวลาต้นมันน่ะสิระดับสายตาเราพอดีข้อยก็สิยื่นมือไปจับข้อยสิว่าไปทำงานแล้วนะดูแลบ้านดีๆนะจ๊ะข้อยสิเป็นข้อยสิเป็นคนอารมณ์แบบนี้นะข้อยสิเป็นคนอารมณ์ดีข้อยสิเว้าตรงตรงไปแบบนี้คนเดียวบัดนี้ข้อยทีนี้ข้อยก็ไปทำงานข้อยข้อยก็ไปเว้าให้หมู่ทำงานหม้องทำงานฟังแล้วข้อยก็ไปเว้าให้พี่คนนั้นที่พาข้อยไปบ้านเช่าฟังพี่แถวเนี้ยแถวบ้านแม่พี่เนี่ยมีอะไรหรือเปล่าแล้วมีอะไรเคโกอืมมีอะไรหรือเปล่าแกหมายถึงอะไรวะแกพี่ไม่เข้าใจแม่พี่บอกว่าคนมาอยู่อะเขาอยู่ได้ไม่ถึงเดือนใช่ไหมเออไม่มีใครอยู่ได้ถึงเดือนสามสี่คนมั้งทำไมเหรอพี่ว่าในบ้านหลังนั้นมันแปลกๆไหมพี่ก็ไม่ว่ามันไม่แปลกนะพี่ก็ไม่เคยไปอยู่แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เห็นใครพูดอะไรไปถามแม่พี่ดิบาดนี้ข้อยก็เลยว่า จะถามดีหรือไม่ถามดีหนูก็ไม่รู้หนูกลัวแกเป็นอะไรไหนเล่าให้พี่ฟังแกเป็นอะไรวะอะไรทำไมมันเกิดอะไรขึ้นแกอยู่ไม่ได้หรอแกอยากย้ายหรอ ข้อยเลยว่า ไม่อะหนูแค่สงสัย เออก็เล่าให้เพิ่นฟัง ก็โอ้โฮจริงเหรอวะพี่ก็ไม่รู้พี่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้อืม เพิ่นว่าเพิ่นบ่เชื่อเรื่องอุ๊ เพิ่นว่าเพิ่นบ่เชื่อเรื่องแบบนี้แม่นบ่ ข้อยก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวเย็นเนี้ยเลิกงานจะแวะไปหาแม่พี่ เลิกงานไปพี่น้องเขาก็ปกติเลิกงานเขาก็บ่ได้คิดอิหยังเขาก็ลืมไปแล้วว่าซั่นเถาะกลับมาบ้านก็ไปจับกกล้วยกลับบ้านแล้วนะ ถึงบ้านแล้วนะเขาก็นั่งเล่นอยู่กับกกกล้วยนั่นล่ะพี่น้องก็ลมคือเก่าแต่ว่าสิเหลียวไปเรือนใดนี่กกกล้วยมันบ่ติงเลย มันบ่ติง เอ้ยบ่แม่นกกไม้เรือนอื่นน่ะมันบ่ติงมีแต่กกกล้วยเรือนข้อยน่ะมันติง ปลิวไสวอยู่จั่งซั้นล่ะ บัดนี้ก็ค่ำเข้าไปในบ้านก็ไปอาบน้ำ มื้อนั้นอาบน้ำมาแล้วล่ะ ย่างเข้าไปในห้องนอน เวลาเจ้าถอดเสื้อผ้าเจ้าสิเอาไว้ในตะกร้าผ้าแม่นบ่ เสื้อผ้าเจ้าสิโยนในตะใส่ในตะกร้าแม่นบ่ ข้อยก็สิเก็บเสื้อผ้าไว้ในตะกร้าตลอด บัดนี้ พี่น้อง ข้อยออกมาจากห้องน้ำข้อยอาบน้ำแล้ว เสื้อผ้าข้อยสะส่ายอยู่นำพื้นแหม เสื้อผ้าข้อยสะส่ายอยู่หั้นล่ะอยู่หม้องข้อยนอนน่ะ ข้อยเลยว่าเอ้า กูลืมเก็บผ้าอีกแล้วบ่นี่อิหยังคือสะส่ายแท้วะก็เก็บใส่ในตะกร้าเดะก็บ่มีหยังเดะก็บ่ได้สนใจเดะข้อยบ่คิดหยังว่าเถาะเป็นคนที่บ่คิดอิหยัง อาบน้ำแต่งตัวไปนั่งกินข้าว นั่งกินข้าวแล้วก็ มันมีวิทยุแล้วแต่กี้ฟังวิทยุ อืมโทรศัพท์บ่มีฟังวิทยุ บัดนี้ ก็นั่งฟังเพลงธรรมดาล่ะ วิทยุก็เป็นแบบเขาร้องร้องเพลงอิหยังวะ ลมพัดจอยลมพัดจอยโอ๊ย ลิฟกับออยนั่น เอ๊ยลิฟกับออยนั่นพี่น้องข้อยฟังแล้วก็ทาทาข้อยฟังนี่ฟังทาทายังแล้วก็ลิฟกับออยอยู่จั่งซั้นล่ะแล้วก็เจมส์ข้าวมันไก่อิหยังแหน่บักมอดปฏิภาณหมู่นี้ข้อยก็สิฟังอยู่จั่งซี้ซุมื้อแม่นบ่ แต่ว่า วิทยุมันร้องปุ๊บปุ๊บมันก็สิขาดไปพักหนึ่ง ก็ร้องแล้วก็ขาดข้อยก็บ่ได้สนใจข้อยก็ว่ามันเป็นเรื่องปกติของสัญญาณ วิทยุ บ่มีปัญหาแน่นอนข้อยก็คิดจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ ไปนอนลงเด้อบาดนี้ ฝันอีก ฝันอีก ฝันเห็นเด็กน้อยสามคน ผู้ชายสองคนผู้หญิงผู้หนึ่ง เขาบอกอายุได้เบิดเลยซุคนนี่หน้าตาจั่งใดเขาบอกได้เบิด ในฝันน่ะ ฝันคือกันกับคืนแรกเลย เวลาหมด เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟัง มีต่อ มีเด็ดกว่านี้อีก มีเด็ดกว่านี้อีก ถ้าคนย้านอยู่บ่ได้ อืม เดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟัง มื้อหน้าพ้อกันใหม่ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าฟ้าวไปไสเด้อ อย่าฟ้าวจ่มเด้อ เดี๋ยวข้อยสิมา